ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะคดิฉันหมอลำเพชรราพธาตุขามแก่นจงอ่างครั่งสอดแจ้งค่ะนะคะเพิ่งมาจากหนองหานนะคะ ไปเอาของฝากนะคะจากพ่อนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะอ่าพ่อนะคะจากน้ำโสมนะคะ เอาของมาฝากลูกสาวนะคะเมื่อในผีพี่น้อง สะออนหลายพุ่นน่ะกล้วย กล้วยแหมเหลืองเออเฮออยู่แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดดิบ ส่วนอันนี้คือข้าวหลามนะคะ เสเบิงผลเผาเรียบร้อย จะได้กินข้าวหลามกันค่ะมื้อนี้
มีข้าวหลามด้วย
สาวจงอางขี่มอไซค์ไปเอาอยู่หนองหานนะคะพ่อเอามาส่ง นี่ ต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ นะคะพุ่นน่ะข้าวหลามจากบังนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ค่ะข้าวหลามค่ะ หอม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 เผามาใหม่ๆเลยค่ะ นี่สองสี่หกแปดสิบขอบพระคุณมากนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ ที่เมตตาจงอางนะคะกราบขอบพระคุณจากใจค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อางก็จะเอาไปแบ่งสรรปันส่วนนะคะ แจกจ่ายกันกินนะคะ เอาไปให้แม่ๆด้วยนะคะ เอาไปให้คนลูกๆด้วยที่อยู่บ้านพักด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันทวี คิดสิ่งใดสมคำมุ่งมา่ปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปค่ะ